เตรียมย้ายแล้วทุกคน
เขียนชื่อห้องทุกคนได้เก่งปะ
เยอะมากของ
สูตรเขียนผิด
นี่ทุกคนเขากำลังเก็บของกันอยู่นี่เดี๋ยว อันนี้ของห้องเรา อันนี้ของห้องเฟนอันนี้ของห้องพี่ หนึ่ง ทุกคนดูจำนวนของที่เราจะต้องย้ายนะคะ อันนี้ของหกหนึ่งห้าเท่านั้น อันนี้ของหกหนึ่งห้า อันนี้ของห้องหกหนึ่งสี่แล้วก็หกหนึ่งสามนั่นจ้ะ
เป็นไงบ้างคะ เก่งอ่ะ เฟรนมึงช่วยเขาดิ ชาวบ้านสองชาวบ้านสาม คนเสื้อแดงคือไปลากมาจากตรงนู้น จากห้องแรก เอาไว้ตรงนี้ นี่ไงแตงโมเขาจะได้เห็นของตัวเองแล้ว เขาจะย้ายของเราไปก่อนเพราะเราอยู่ชั้นห้า
นี่ทุกคนเป็นแบบนี้ เขาขนไปให้ด้วยน่ารักมาก
เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่
<laughs> ปีหนึ่งแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะขนพวกนี้ไปนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวเจอกัน เลยตอนที่ย้ายไปแล้ว เพราะว่าของเราน่าจะเต็มสองมือ เออเขาหันมา ของเราอยู่ตรงนู้นทุกคนเขากำลังขนไปแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือของที่เราถือกันโคตรหนักเลยทุกคน ไป แล้วก็หันกลับมามอง นี่ทุกคน เอาเอาวาง เขาจะใช้การยกขึ้นไปข้างบนนะทุกคน เราดูกัน นี่นี่เขากำลังขึ้นไปแล้ว ไปแล้วครับของเรา จะส่งไปถึงชั้นห้านั้นห้องเรานะ ส่งไปที่ ห้องเราปะ น่าจะใช่ โอ้ยร้อนมาก แป๊บนึง เขาน่าจะขนลงนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราขอขนของขึ้นไปก่อนนะจ๊ะแค่นี้ก็หนักมากแล้ว นี่คือเขาเข้ามาในหอใหม่แล้วก็กำลังขึ้นบันไดทุกคน ทุกคนเราเข้าไปในห้องแล้วก็คือห้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรารีวิวอีกทีนึงแต่ว่า
เขาคุยกันนะ
เหนื่อยมาก
มันเปิดยังไงวะเปิดมา
โอ้โหเหนื่อย
ตายหายเนี่ย มองคนแรกเลย
ให้ทุกคนดูอ๋อเขาส่งไปห้องห้าหนึ่งเจ็ด เดี๋ยวให้ดู นี่เขาส่งของไปห้องห้าหนึ่งเจ็ดอยู่ตอนนี้ นี่นะคะ เขาขนแบบนี้ ของเราก็จะ อยู่ในนี้ นะคะ แล้วก็ นี่เลยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาวางที่ห้องเราแบบนี้ ส่วนนี้ก็คือห้องน้ำ ที่มีแบบข้างบนอะแล้วก็มีฝักบัว มีที่ใส่ให้ด้วยแต่อันเนี้ย น้ำอุ่นอะต้องจ่ายตังค์ทุกคนอันนี้ห้องอาบน้ำแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำแยกกันเป็นชักโครกนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีนึง มีหกเตียงแต่ว่าอยู่สี่คน พนักงานคน
เราจะเป็นพนักงานเลยนะคะวันนี้ ของใครเนี่ย
ดูดูดู
ถ้าเกิดคนอื่นเราไม่ยุ่งแล้ว นี่ของเรา นี่ของเจ
มา ส่งมา
เข้าไป
เหนื่อยละ
เหนื่อยของไอ้แฟน ก็น่าจะมีห้องของเราห้องเฟนอะที่แบบหลักๆ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ของพี่พี่ ไม่ไม่ละ
เขาอยู่ห้องไหนไม่รู้
ห้องกับข้าวเลย
เออ
ข้าวเฟน วันนี้แหละ กูเหนื่อยกูเหนื่อยแล้วให้อยู่กูว่าต้องมาขนให้คนอื่นเอ๊ะ นี่ของเฟนเอ้ยของพี่เขาเอ้ยของหนู
อ๋อเขาขนมาแล้วเหรอ อ๋อ
ของเฟน นี่เหมือนเราขนให้เฟนหมดเลยนะ
เออ
เสิร์ฟหน้าห้องเลยมึง
ตอนนี้มีแค่เราทุกคนเพราะว่าไม่มีคนอื่นเลย
แต่ห้องมันแคบอ่ะ
อืม
ทางเดินมันแคบสุดไปเลยเต้นยังไม่ได้เลย
ใช่ ทำไมแล้วบ้าง
ไม่แล้วในห้องยังไม่ของเลย
ใช่
นี่มาแล้วของเรามาแล้ว
คือถ้าเกิดสมมติของเราหมดอะตรงเนี้ยเราก็จะไปเก็บ
เนี่ยของเราของเรา
ของนู้นไงจะได้ไม่เต็ม
กูเดินเข้าไปเอาเลยได้ปะ
ไปเอาเลยปะ
ถึงที่เลยอ่ะ
เราก็จะไม่มีความผิดโยนไปเลยค่ะ
ไปเพื่อนคนละถุงคนละ
โอ้หนัก
เปิดได้เลยเพื่อนไม่ต้องไปกุญแจ
เหรอ
โยนไปเลย
อ่ะหนักเกินกว่าจะโยน
ของกูไอ้กู
เฮ้ยนี่ชื่อกู นี่ชื่อกูติดมากับของเขาได้ไง
อันนี้อันนี้
แปะแปะเขาปากแปะนะ
โยนไป สุดแสง คนที่โยนอะไม่ใช่เขาแต่เรา
เราของใครวะ
ไม่รู้
ของ
ของพี่เขาแน่เลยของไอเฟน
ไอเฟนไว้ค่ะเขามีสายลับใช่ไหมกูไม่เปิดเลย
เออเนาะ
ดีดีดี
เลิศเลิศ
อัน
หอย
เลิศเลิศ
นี้ของไอเฟน
เฟน เออคุณพี่ก็ว่างๆไปเถอะกูเริ่มไม่ไหวแล้ว
แต่นั้นของเรา
กูไม่ไหวแล้ว
มันหนักเกินกว่าจะ
แล้วกูต้องขึ้นชั้นหกหรือวะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไปตรงนี้ไม่เหรอ
ตอนนี้เราจะมาขนของต่อนะจากหอเก่าก็คือยังเหลือของอีก
บริษัทย้ายของตรงเนี้ย
ก็คือชั้นหกแล้วก็ไปชั้นเจ็ดชั้นหกแล้วเอ้ยชั้นเจ็ดแล้วไปชั้นหกเอ้ยชั้นหกแล้วไปชั้นห้าชั้นหกแล้วไปชั้นห้าแบบนี้
เขาบอกให้ไปบริษัทย้ายของตรงเนี้ยแล้วเขา
เหนื่อยมาก เหลือของอยู่เท่านี้
กูว่ารอบนี้เราหมดอะไม่เป็นไปไม่ได้
แต่มันไม่ได้มึงกูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ไปถังขยะยัดอะไรได้ปะ
เซตสุดท้ายคือถุงที่ใส่ เครื่องเสื้อผ้าไอเออเสื้อผ้าแล้วก็มีเสื้อ
เออ
ทุกคนเราจะให้เขาดูดูเขาขนอยู่ข้างล่าง
กูเป็นเลือดจางอะไร ชั้นสี่อะไรเยอะ ชั้นห้ายังไม่หมดเลยมึง
เจ้าหลิวที เป็นชั้นชั้นสี่ทุกคน
然后我就把它
นี่เขามีมัน
ออกไปว่าเขาอยู่ข้างล่างเราเลยนี่หว่า
อืม
ข้างล่างเลยเราอยู่ข้างบน
สี่หนึ่งห้าเออเนาะ
ใช่
我在你们底了
เออ ช่างเมีย
我在五幺五
อู่ยาอู
你是幺五
外面都炸了，你你怎么你你怎么不穿鞋？你白色的。ไม่หมิ่นเนี่ย
อ่ะ
哎，门呢？那边。
加油！
ทุกคนเขาขน
加油！
เจ๊เหรอ นี่ทุกคน ตอนเนี้ยไอ้สองคนเนี้ยกำลังจะไปหาเตียนต้องเชิญฮะ เออใช่ใช่ แล้วก็ หาเตียนต้องเชิญใช่ปะยืมของรุ่นพี่คนเวียดนามคนหนึ่งแล้วไอ้ตูนจะขับไอ้เต๋จะสอนแล้วเดี๋ยวเราถ่ายคลิป จะไปขนของกันทุกคนน่าจะรอบสุดท้ายแหละ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงถือแล้วก็วางไว้ตรงนี้
ไปเพื่อน ไปครับ
เดี๋ยวมาครับผม นั่งดีๆครับ
เฮ้ยไม่รอเลยอ่ะ มันไปกันแล้วทุกคน นี่จะเป็นการขึ้นชั้นหกครั้งสุดท้าย เหนื่อยมากจะไปเอาของรอบสุดท้ายกัน คนเหนื่อยไอ้สองคนนั้นมัน เข้ามาเลยมาเราเดินมาตอนแรกบอก ไม่บอกว่าลืมบอกว่าไม่ต้องมา สรุปเราก็มาด้วยเดินมาแล้วโหปากซีดมากก็คือไม่ได้ทาลิป เหนื่อย เหนื่อย ถึงเวลาบอกลาห้องเราแล้วทุกคนหกหนึ่งห้านะคะ ถึงเวลาบอกลา จะพาทุกคนไปดูแบบเร็วๆนะคะบอกลา เรารีวิวหอไปแล้วล่ะ บายบาย บายบายของจริงทุกคนบอกลาบาย อันนี้ของหนึ่งสี่ห้องเฟรม หมดละ แผนของเราในครั้งนี้ก็คือการ เดินคนละครึ่งทางทุกคนเราจะลงจากชั้นหกไปชั้นสี่แล้วเดี๋ยวไอ้พวกนั้นขึ้นมาเอาไม่ใช่ชั้นสี่ชั้นสามครึ่ง เดี๋ยว ก็จะมาเอาลงไปกองข้างล่างแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายไปหอทีเดียวนะจ๊ะโอเค เอ
ใคร ห้องห้องอันใหญ่อะ
ถ่ายกุญแจก่อนทุกคน
จุ๊บ
คืนนะคะกุญแจ
เขาเหนื่อยไม่แพ้เราเลยเนาะ
我二是六幺五，
都是六幺五的吗？
对，都是六幺五，这个还
嗯
โอ้ไอร้อนออกต่อตัวอย่างมากมาก
没接。还有这个
พออยู่เฉยๆแล้วรู้เลย
ใช่ว่าร้อนอ่ะ
来，我等一下来，六幺五，可以。
阿姨，你这还有多余的笔吗？
啊，那
หยิบไปเถอะพ่อหนุ่ม
ไม่หนุ่มแล้ว
六幺五，
对
六幺五，我看一下啊，这边六幺五，六幺五三百，好，可以了。
对，
好
好，谢谢。
谢谢เสียงผู้ชายเต้ย
เอาก็เสียงมันเทป
มึงถือแล้วเอ้ยใครก็ได้ถือแล้วเอายื่นให้กูได้ปะ
เฮ้ยมึงกูว่าได้อยู่ เอาเอาเต๋ออู้มาก็ได้
แบบจริง
เฮ้ยมีใครถือแล้วเอาให้กูได้บ้างปะ
ได้
อ่ะเอาอะอ่ะ อ่ะได้ปะที่มันเล็กมากอะ
เออแต่ที่มันเล็กเว้ย
เอาวางไว้มันมีที่เหยียบปะ
มี
เอาวางไว้บนขาได้ปะ ข้างหนึ่งอะ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวกูขยับให้
เฮ้ยมีใครแบบว่าเก็บโทรศัพท์ได้แม่นยำบ้าง
เอามาเอามาเอามา อ่ะถือไว้ก่อนอ่ะ โอ้โห ลำบากมีคนโทรมาไอ้เตย
มึงต้องขับช้าๆนะตูน
เออ
ข้างหลังหนักมากอ่ะ
ได้
ขายกับข้าวค่ะพี่
สรุปไอเนี่ยไอพวกน้ำปลาเต็มพื้น
ขายกับข้าว รถรถข้าวแกงคว่ำ
งั้นเดี๋ยวผมยกกล่องไปสองอัน
รถรถข้าวแกงคว่ำค่ะ
อันนี้ใส่ของได้อีกปะ
ใช่ไหมเอ้ยข้างหน้ามันน่าจะใส่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูดิ
ไปเพื่อนเดี๋ยวตามไป
โชคดีมีนาซัง
ระวัง
ขายข้าวแกง
เอาแล้วโทรศัพท์ไม่เอาฝากเหรอ
เพราะว่า แม่คุณแม่
โอเคปะ ดูฟุกรี่มาช่วยด้วย หาทำ อุ้ยเลิศอ่ะ
แล้วก็
แบตหมด มันจะเป็นไอตูนจะไปรับดิฉันแต่อะไร
ก็เดินมาแล้ว
กลับมาดิฉันเดินมาแล้วพร้อมฟุก แต่พอตูนกลับมาแบตหมด กำลังหาที่เสียบชาร์จเตี้ยต้องเจอทุกคน
บอกข้างหลังฝั่งเนี้ยเขาเสียบฝั่งนี้เว้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ เออเสียบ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 สรุประเบิดไฟไหม้
มันชาร์จได้จริงปะ
เฮ้ยแต่ว่านะชาร์จได้หรือได้ก็ไม่สำคัญ
ใช่ใช่ ทุกคนดู สภาพของในห้องเราดิ โคตรเยอะ อันนี้คือเต็มห้องอะ เยอะมาก นู่นไปถึงนู่น เราจะไปเอากระเป๋าเดินทางอีกสองใบนะคะแล้วก็ก็คือเดี๋ยวเอาให้เขาอะขนขึ้นมาแต่เราต้องไปบอกเขาเอง โอเคไป ทุกคนดูสภาพดิปากซีดมาก เหนื่อยเหนื่อยมากโคตรโคตร นี่นะคะวิธีการเข้าห้องหกไอ้ห้าหนึ่งห้าจะพูดหกไม่ให้
มันเป็น
สุดจะ adventure โอ้ย
โอ้โหต้นไม้แม่วิวต้นไม้
เดี๋ยว โอ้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 
เออทุกอย่างที่นี่มันหนักไปหมดเลย
ให้มันขนกันอยู่
เห็นโรงอาหารตรงนู้นอะ
ของเราวิวอะไรไม่รู้อะโล่งเกิน
เดี๋ยวกูช่วยยกอีกคนนึงนะ
เออ
เฮ้ยเนี่ย
เราต้องเอากระเป๋าเดินทางอันเนี้ย
ถ้าเราลากถ้าเราค่อยๆลากมันจะพังปะ
ดูดิ <laughs> มันขู่ขามากเลยนะ แล้วก็ไปตรงนั้นน่ะโอ้โหแล้วชาเป็นหินต้องยกค่ะทุกคนไป
พลังความดี
นี่คุณลุงเขาให้รถเข็นเรามานี่เขาไม่ให้เรามาตั้งแต่แรกโห
หมายถึงว่า
เราไปบอกเขาได้ป่ะว่าถ้าเกิดไปวางตรงถนนได้ไหม
วางไงอ่ะ ได้แหละไม่ได้ก็ต้องได้แล้วมีทางเดียวแล้วพี่
เพราะว่าอันนี้มัน
เซอร์เวย์ก่อน
ไปยากอ่ะ มึงลองไปถามเขาดิ
ไปไปไป
ต้องรถฉันเอง
อันนา
อ๋อที่เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาปิดทางไว้เหรอ
ไม่ไม่
น้ำมันท่วมเหรอ
หลังจากคนของตัวเองเสร็จแล้วก็จะไปขนของคนอื่นต่อ
คนอื่นเขาไปอยู่จัดของในห้องกันหมดแล้วอ่ะ
ใช่เรายังกองไว้เต็ม
เลยอ่ะ
เราเป็นพนักงานจำเป็นอะ
เรายังไม่ได้ไป
ก็เขากระเป๋า
ก็คือ
มึงเจ็บ
พนักงานจำเป็นไหม
เราขนาดแล้ว
โอ้เหนื่อยมากทุกคน
ตรงไหนอ่ะ
นี่คือห้องที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหออีกอันหนึ่งที่สร้างใหม่เป็นของคนจีนนะทุกคน แต่ของเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นวิวถนน <laughs> ขึ้นมาอยู่บนเตียงแล้วทุกคน
ทำไม
ของเต็มมาก
อยากเห็นห้องห้าเหมือนกุญแจมา
นี่ห้องเราห้าหนึ่งห้า
ไม่เอากุญแจมากูวาง
ทัฟเฟอร์เต็มเลยทุกคน มันเหมือนเออ นี่เราอ๋อ
ถ้าเกิดสมมติห้อยป้ายอะไรสักอย่างว่ะ
กินอะไรดีอะ
นี่โรงอาหารว้าว
เฮ้ย กูลืมเอาน้ำพริกเผามา
โห เลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้แกะไว้แล้วไงกะว่าจะเอามากินกับข้าว
อ๋อ
เนี่ยเขาถ่ายนะคนนี้ติดเราด้วย
ถึงพูดไงว่าจะกินข้าว
กินอะไรกินอะไรกินอะไร
นี่คือโรงอาหารออกมาก็เจอโรงอาหารแล้วทุกคน
อยากกินข้าวเกาหลีอ่ะที่ไม่ใช่อาม่า
ตอนนี้เราจัดของไปได้ประมาณหนึ่ง ก็เกือบใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ว่าเราก็เลยมากินข้าวกัน
สั่งเลยจ้า
อะไรนะ
ที่ร้านอาหารเกาหลีที่อยู่ตรงซีเหมิน
เจ็ดอัน ก็จะม
เราเคยกินเป็นมื้อสุดท้ายก่อนกลับไทย
ี
เราก็มากินเป็นมื้อแรก
แล้วก็เราก็เป็นมื้อ
ก็ไม่ใช่มื้อแรกหรอก
ไม่ใช่มื้อแรก เป็นมื้อที่สาม
ที่เรากินด้วยกัน
อืม
น่าจะเป็นมื้อแรกที่เรากินด้วยกัน
ใช่แต่ไม่ได้สั่งน้ำใช่ป่ะเตย
มื้อแรกที่เรากินด้วยกันที่ไทยที่จีน
ไม่แต่ก็อยากสั่งแต่มันจะสามสิบ
เอาปะ
โอเคเดี๋ยวเรามา
เลยนะ มันจะสามสิบเลยนะ
ดูกันว่าเรากินอะไรไป
เอาปะล่ะ เออเอาปะจ๊ะ
นี่ทุกคนร้านนี้มันแบบว่า
เฮ้ยมึงมันมีลดอยู่ลดไปสองหยวน
อร่อยแล้วก็ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้น
เหรอเอาน้ำมาก็ได้
ดีมาก
เจียตัว
นี่ของเตยเป็นอะไรนะ พาจอน
อ๋อ
<laughs> อันเนี้ยแบบว่าพาจอน
พา
ปิ่งกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
พาจร
อืม
ปิ่ง
เออกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายปิ้ง
อืมกุ้ยช่ายปิ่ง แล้วก็อันนี้กุ้ยช่ายปิ่งอันนี้คือ
ก็ผัดกิมจิ
ข้าวผัดกิมจิมีไข่ดาวของตุยเป็น
ไข่กันอะไรกันไม่รู้
บิบิมบับ แล้วก็มี
ขอทิชชู่หน่อยดิ
เต้าหู้
เต้าหู้
เต้าหู้กับซอสหน่อย
<laughs> วันนี้เราจะไปหยัดด้วยกันกินข้าวปลาไม่ใช่ สั่งแกงไปแต่ว่ามันยังไม่มา เดี๋ยวเรารอดูกัน
แกงส้ม
กินส้มเหรอโห
<laughs> ไม่ใช่แกงก็ feel feel ไอเนี่ยอะไรวะเทนจังจิเก
ก็คือแกงเลงนั่นเอง
<laughs> แกงเต้าเจี้ยวอะ
เปรี้ยว
เหรอ
แต่ว่าถ้ามันแห้งกว่านี้มันไม่รู้ถ้าเขาแบบถ้าหรือเขาแบบกินจริงๆแต่ว่า
นั่นดิยังไม่เคย original กิน
อันนี้มันก็แห้งเลย
<laughs> ยังไม่เคยกินแบบ original
เหมือนข้าวผัดพริกเผาอ่ะ
แล้วก็อันนี้ Spice and Cola
กวางตุ้งเหรอ
นี่ทุกคนมาแล้ว feel เทนจังจิเกะมันเป็นต้าเจียงทางอะน่าจะเป็นเทนจังนั่นแหละเต้าเจี้ยว มาซิมเบิงมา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 
อ่ามันกรอบนอกนุ่มใน
อืมใช่ไหมมันฟูอ่ะ
มันไม่มีหรอกแม่เบี้ยแบบเนี้ย
อืม ได้อยู่นะ
เป็นแกง
เป็นเต้าเจี้ยว
มันก็น่าดีกว่าที่แล้ว
อืมที่เราไม่โอเค
แกนรก
แต่มันมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่ว่าก็กินได้อยู่
ไม่ถึงอะไร
ในเนี้ย
มีเนื้อสัตว์ปะไม่มีหมูอ่ะ
มีอยู่ประมาณหนึ่งชิ้นมั้ง
ก็คือกินข้าวเยอะๆนะ
น่าจะมีประมาณหนึ่งชิ้น แต่ว่า อุ้ยย้อนแสงอะหน้าดำอะ มีเต้าหู้ แล้วก็ข้าวอ่ะหนึ่งหยวนนะทุกคนข้าวหนึ่งหยวนแล้วก็แกงสิบสิบสามหยวน
นี่ยังไม่สั่งเอากลับบ้านเลย สั่งเอากลับบ้าน คิดตังค์หรอ
คิดตังค์มีอยู่ข้างล่าง
วะไม่เอาละ
แล้วก็ ข้าวหนึ่งหยวนแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่พออ่ะเติมได้ว้า
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
อืมอันนี้ก็อร่อย นี่ทุกคนเราพามาดูโรงอาหารใหม่เอ้ยโรงอาหารไม่ใช่โรงอาหารใหม่เป็นโรงอาหารเดิมที่ทำใหม่นะจ๊ะ ดูหรูหราเงามาก
เงามากเลยอ่ะ
เงามาก
ฉันเดินไม่เอาละ
นี่นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่
ไม่เอาก็ทำหรอ
ที่ลามมาถึง Fuzhou แล้ว
เลิศมากอ่ะ
แต่เขาก็ใช้มือแล้วไงแต่คือฉันไม่ใช่ประชาชนเขา
ใช่ คือเราไม่ต้องเปิด คิว อาร์ code เลย
ใช่เฮ้ยเฮียแม่สุดยอดเลยว่ะ กินน้ำฟรีอ่ะ
นะครับ คิดเงิน
เฮ้ย
หลังจากนั้นเอาโทรศัพท์ไป เดี๋ยวเปิดเปิด
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่ะไม่เห็นขึ้นเลยเลย
นี่ค่ะ
ค้าง แป๊บนึงมันค้าง
อะไรพี่
ว้าว
เจ๊กูกินน้ำฟรีอ่ะ
นี่ทุกคนคือวิวข้างนอกของห้องเรานะจ๊ะ เห็นโรงอาหารด้วยเห็นปะ นี่คนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ อันนี้เป็นถนนใหญ่แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างเห็นลานจอดรถ ข้างในเป็นตึก ตรงนั้นเป็นตึกพวกแถวหอเก่านะจ๊ะ โอเค นี่ทุกคนเราเอามาให้อาอี
มันจะมีเซตที่เขาทำไว้แล้วอ่ะ
นี่ทุกคนที่เราถ่ายไว้ก็คือเราอะ
เซตที่เขาทำไว้แล้ว
เอาไว้ให้กับน้องๆที่จะมาใหม่
อุ้ยฉันอยากได้อย่างเงี้ย
เราก็จะขนไปให้เขากันนะคะ
นี่ไงมีหมอนเปิดไฟได้
นี่เราจะพาทุกคนดูวิว หอเอ่อระเบียงอะไรนะ วิวจากระเบียงของเราตอนกลางคืนนะจ๊ะ นี่เลย เป็นแบบนี้ตรงนั้นเป็นถนนใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เป็น โรงอาหารนี่โรงอาหารเปิดไฟแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นโรงอาหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถใช่ไหม แล้วก็เห็นคนอาหารนี่แต่ว่าวิวมันแบบ ดูดีเลยป่ะแบบมีแสงไฟ เลิศเวอร์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งเป็นของเพื่อนเราที่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน ก็คืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นวิวหอที่มันจะชนกันก็คือระเบียง ของตึกฝั่งตรงข้ามมันจะชนกันเดี๋ยวเราพาไปดู นี่ทุกคนคือวิวนะคะข้างนอกก็จะเป็นเอ่อตึกไอ้นี่แบบตึกฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือหอของเพื่อนอันนี้คือห้องของเพื่อนที่อยู่ฝั่งที่เป็นแบบเนี้ยแบบตึกแต่ของเราอ่ะจะเป็นวิว วิวอะไรแล้วนะวิวถนนนั่นแหละ
คอนโด
นี่เขามาช่วยเราประกอบเตียงด้วยทุกคน
เนี่ยช่วยครับ
ไม่ไม่ได้ช่วยค่ะ
ทำมา
อันนี้ช่าง
ไม่ช่างอะ
ช่างค่ะ
ช่างประจำ หมู่บ้าน หมู่บ้าน
ใครคือช่างอ่ะ
นี่
อุ้ยถุงเยอะมากใช้ได้ค่ะ
นี่ทุกคน เตียงเราได้แล้วเป็นแบบนี้
ไปกินบ้างไหม
ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยในการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
ขอกินหน่อยอันนึง
โอ
กูเอาหมดเลยนะ
้ นี่ทุกคน
ตังเมเปล่า
เลิศมากอันนี้ไม่เอา
มีตังเม
พี่ตังเม
ไอเตียงมีตังเมอ่ะ
อันนี้พี่เอาซื้อต่อจากพี่ไม้นะจ๊ะ
ฮะ ใส่แล้วเนี่ย
โอเค